เะไดยเ้ไปกินยังมาบอก,กินน้ำพิทไปแกแล้นนี่มันห่อนดิใช่อมีดานจุอมีดานจำซำมากินน้ำอมีดานคือคือข้อเท่าเนี<ช>้ยนะมันบวตอ้องต้องนะอนกลดูอันเจ็บในกัน้อนไาลตนะุ่มมันคืนอนี่ไปห้องมองบอ โดยพ่อแม,ม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขสุขคนเด้อนพ่อพี่น้อง,องเอ้ยมาผมมาพ่อกับบ่าวจิตอุทมพรคือเก่าอีกแล้วเนาะก็คือมื่อน,นี้นพ่อพี่น้อง,องทางบ่าวจิตอนะีกนั่นแะพาทุกคนอ่ามาอยู่ที่เพื่อนของบ่อตตาสามีเพื่อนพี่น้องเอ้ยว่าแล้วกับมื่อนี้เนาะอ่าว่าสิพากันออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอดีว่าทางบ่าวเซนเพื่อนเนาะอ่ามีเวียกอยู่เพื่อนก็ได้ถ่ายบ่าวเซนเพื่อนอยู่เพื่อนของบ่าวตาอ่า บอสเซนเพื่นยังชิมาเพื่อนของกันและกันป้าอยู่พี่น้องเลยแกพอดีได้ละเมื่อนี้น่ะอ่าทั้งสามีเพื่อนบอสบายเนาะอ่าก็ถือโอกาสนี้มาเยี่ยมยามทำไทยมาเบิ่งกันพี่น้องเลยนี่ก็คือตอนนี้น้องพอพี่น้องทงบุญจิตเองนะอ่ากับทีมงานเนาะก็ได้มานั่งอยู่แถวใกล้ๆนี่กัทั้งปตาเพื่อนก็ชี้โซ่สีมือน้องพ่อพี่น้องตามมังคุดซูกินเพื่อนวันน้องพอพี่น้องเลย โย่นพพี่น um, so ้องผมม้ถือเข่ามาเนาะโดยนพพี่น้องเลยครับจากในก็คือ่าเดินนพพี่น้องไปทรางบริยากางกันซีถ่ายบรรยากาศห้ครับผมเป็พี่น้องเบิ้งได้กะ กขอบุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมได้ก็ให้กำลังใจพี่น้องเลยบัจจิตเห็นแล้วเนาะอ่าเขาไปอ่านคอมเมนต์ได้ก็ตอบคอมเมนต์เห็นแล้วก็โอ้ดีมุกดีใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อน้องพ่อพี่น้องป่ะไปอ่าติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศตอนนี้กันเลยพี่น้องเลยพี่น้องป่ะบรรยากาศน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหาอยู่ในช่วงตอนแดดแน่เนาะโดยเอาบังคำสบายดี สบายดีเบลตาสบายดีสบายดีปอหมักม่วงเน่โน่นนี่ก็ได้มาเคื่อนเบลตานี่อิ่มท้องอิ่มใส่พี่รองเอ้ยเนาะโอ้มีแต่พอทุกอ่อนเนาะอาสบายดีเป็นจังไรเจ้าให้นายให้ตาไปนับมือได้อยู่บ่โดยอันบ่ได้ไปนําทีมงานนี่เรื่องยูทนี่บ่บ่ได้ไปนํากับทีมงานเฮาเลยนี่โดยกหลุดเลยที่ว่าจังไรบ่จิตเด้ เป็นยังไงตอนนั้นก็คือว่าในเรื่องยูทูปเขานี่นะพอจิบก็ไปนั่นก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนี่ได้แล้วโอ้เดี๋ยวนี้ก็โยเนาะแต่โยมันกะถ้าว่ามีโอกาสเมนมีโอกาสก็จะไปน้ำคือเกาอีกเนาะคิดว่าเรื่องยูทูปนี่กะถือว่าได้แล้วได้แล้วเนาะแต่จริงอย่างน้ำยูทูปน้ำเน่เนาะวันนี้ก็ถือว่า อ่าผ่านไปด้วยดีพี่้องเอ๋โอ้ฮะโชคดีเนาะมื้อหนึ่งรอบชองยังได้พี่้องเอ๋ตอนแรกก็ว่าถ้าปรทศไทยรอบนี้นี่คือคือชีโจก่อนเนาะจบอันนี้คือยืนเลยอเรียกเขาแล้วหน้าก็พูดแลบันนี่ไปฟังไทยแมนอืมเอาก็อ่าไปเรื่อยๆเนาะพังไปเรื่อยๆอันนี้ก็ได้แล้วก็เอาอยู่บ้านเป็นจะได้ลานค่อยนะากินเหาอเลย เนาะเรื่องกินข้าวกินน้ํานี่กินแต่อ่าได้เช้ามื้อบ่อยิเดินกินเก่งบ่โทแม่นบ่แม่นผู้ได้มีโอกาสเนาะเนาผู้ย่ําข้าวนี่านอยากย่ําย่ําบ่แม่นอือให้กินข้าวกลองใจเนไบ่ข้าวกลองดิอืกลองนึงกมวยนอยๆเนาะบ่คเนาะอืบ่คได้ซ่เป็นจังได๋ฮะบ่ย่ําเด้อบ่ย่ําบ่ิน้ําแกงเพิ่นกิจ้ําบ่ โหดเลยต้งจืดเด้ต้งจืดต้มมันไปประกาศข่าวน้องพากินเพิ่นเห็นได้กินพิ่นยาเปเพิ่นระกินข้าเหนียวได้บ่เฮ้ยโ้ยจๆๆๆแต่หมกุ้งเนาะหมอุ่งเนาไม่เราอยู่แล้วมันทีชมกันถาอยู่บ่ละันทีชมอยู่ด้โอ้พักเล่กโเดรเดเ่าก็ไป่าินนะบ่ บดเอเออเชืเอื่นเพิ่งมากินอยู่สีมือต๊เล็กครับบ้าได้กินสีมือเพิ่นเต่อหึงเลอพี่น้องมั้ยมีอย่างแน่นิหมักเุงแน่หมักแตกแน่ใส่แอนหนักต่ำโมชัวตัวเตี้ยบอแม่นมักุ่งมันหน่อยเนาะก็ต่ำสามคาบเลยพี่น้องเลยเออเอาเอาเอาสำเนียงแก่ไรอะพีน้องย่ได้ใจหน่ยเดีเราเข้าไปในมันมืดใช่อ่พ่าสมสมุนพลอพันธ์าสมุนพลอนอ่อนดิน้องพากินเท่านี้นี่เป็นจะไย้สบอคำแวว่ากินข้าวเหนียวเได้นี้ แม่นอนรับนอนรับกินสบายเด่นเดี๋ยวนอนรับกันตะก้อนะให้แม่นบ่ะตะก้อนให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้ยมือตะก้นนี่เด็กกนอนรับเลยเบนันบ่าวิธีกลอมลูงนอนเบนันว่าโอ้เดี๋ยวนี้บม่ได้คอยดื้อบม่ได้คอยใหายบันไดกินข้าวเหนียวแบบว่าเออเขาจำนะกับพันยั่งกี่เดี้ยงเลยอยู่น้ำไผ่ก็อยู่ได้นะอนอนกินกับป้อ ยั้งแลวประมาณจะเดือนล้วยิ่งเขาจะเดือนนี้เจ็ดเดือนไม่ด้สิเพิ่นเพิ่นห่าวะโอ้ยเห่าอยากเนาะคือทั้งน้องปลาคินน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานนี่เป็นจังได้แบบคือต้องได้ย่ำเนาะแต่ว่าบ่ย่ำเพิ่นก็กินมาเด้นบอกกินหางได้เดือนเดียวนึงเนาะแต่ว่ากินกินนุ่มแม่แม่นบ่ปกคู่กันเลยสอย่างอทั้งนุ่มอย่างนี้นุ่มคุ่น น้ำพุนดิแบ,บบว่บาใช่เหตุที่กินกูกันนี่ตอนแรกนี่กับแม่เพื่อนนี่กันนุ่มยังบ่มาว่าดีเดเเนเด่นหมอเพื่อนกับว่างให้เน่านั่นแล้วก็กินเบิ้งกับมันโอเคนะโอเคแบบว่านี่เข้าไปดไปนี่ก็สบายนะุนนกินก็ได้ดิเด่นทำเงินขึ้นนะ่ะแม่เพื่อนมาตื่นกับโย่จับมาชงๆเรียบร้อยแล้วโอ้แม่นส่ายแม่เพื่อนมาอยู่กัน ขออยู่แล้วให้กินได้อยู่นํายากะยาให้กินได้หั่นน่ะมันสบายคบคู่กันไปเนาะอืมถ้าว่าสเร็จจกะแม่อยู่กให้กินนมแม่นะแม่อยู่กกินนมุ่นเนาะแม่เปนจบ่ดื้อบ่ให้บ่เมื่อคืนนี้นี่ถือว่าักเิบบ่ี่ันินเด้ันินน้อยให้มันาใหญ่เนาะอีกอย่างกอ่าเรื่องเสียบเรื่องงทองเินนี่แหละแล้วกให้เพิ่นไปูมดูหมอเบิ่งบ่ด้คืออยู่ในวัยยัง น้อยแบบนี้นะเนี่ยเรื่องการให้หรือว่าเรื่องการเอานี่อยากอยากอนาอย่างง่ายๆเนาะคือว่าคนเลยเนาะคือคนแต่ว่าบัเขับในวิทย์แล้ววิทย์แล้วบังครับมั่นใจมบไหมั่นใจแล้วใครเนี่ยเนาะเนี่บ่จะเอาเพราะว่าช่วงนี้เด้ช่วงแต่หลังมาในนวัดจิตที่เกิดนี้กันแมนแมนแมนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะค่อยๆเนี่ยแล้ว นะชักมือใหช่พิ่นมานอนน้ำเนาะน้องพปกินมานอนพี่เลยไปกิ้เนาะคือบอกครับนี่มันใกล้เนาะพ่อมอนอนน้ำมาปูน้ำยาก็ได้มือนอนน้ำคอเทอร์เมก็ได้อันนี้อยู่ไกลเลยไกลขั้นแถวเมื่อกะตากแดดตากลมนะยังเป็นไก่เป็นนาวอีกยังอ่อนเลยเนาะเนยน้อยยังอ่อนเลยพุ่นเละวัดอนาลายเลือน พ้นและจึงพาพ่นเมื่อหาปาวไม่เท่าคือทั้งนั้นพ่นกให้หอาเมื่อบัตไทยหุดนนั่ายิเดลลเนาะเนาะกินฮอดกินฮอดดาดเห็นไหมเนาะไม่ต่คอยไปเห็นไเนาะโบที่พ่นที่ตู่ได้เนาพอพี้องแต่บจีดียังกินฮอหดานเนาะอ๋อจากในก็เดียวสิพาทุกคนไปบึงก่อนเนาะว่าสามีน้ำเนาะคือว่านอนอยู่พี้องเ้ยลื้อถามมาจาเนาะว่าเป็นยังไเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปก่อนเนาะ อ่าคนเดี๋ยวจะมากินข้าวพร้อมๆกันก็คือว่าเลยเนาะ้อพี่น้องทางอ่าบอจิตเองก็ได้อ่ามาว่าสิพากันไปงานนี่แหละพี่น้องแต่บอเสร็เพิ่นว่าโอ้ยเนาะอ่านี่เพียกบอเจ็บเพิ่นว่าเดี๋ยวมือเคื่อนก้อนเพิ่นว่าก็ได้ถ่ายเพิ่มเยอะนี่ฮะนี่นี่ได้เนาะเสียงดังปอกๆๆๆปดอยู่แจ้งอยู่บ่ได้แจ้งอยู่โหคักอยู่คักอยู่ใช่พี่น้องเป็นจังได๋สามีนะ เริ่มถามกิน,น,อ,นอีนอน่นอนนอน,นอยู่ไหนนอนบ่ไข่เนล้วบ่วิ้นหัววินหัวดีเพิน่นเป็ยนอยังกบัอ่าเชาที่ไปกวดวแล้เริ่มหมอพ่นว่าเป็นเป็นไข่แบบเจ็บพออาน,นิดาอ๋ออานหรานี่เดี๋ย่้ว่าแ,แบบเิ็นยันยันแบบมีเชื่อไข่นุ่มเพราอไข่นุ่มระบาดมเมนสีมีข่าวดีบ่จากมเมนมองมเมนตแย่งหมอพ่ดยังว่าจะว่ามีท่อ บ่เยอะก็ไปพี่น้องเอ้บ่บ่ตาตาก็เลยถามทาีว่ามีท้องแล้วมีแล้วมีติ๊ก้่เกิดเลยว่าซั่นจะดิ่งก็มีแล้วพี่น้องอือคบ่ดานมีดอกนพี่น้องยังๆเนาะยังบ่ด้ก็มันอากาศเนาะกมันอ่าันเตียนเียนไปเียนมาต้องตกใจกเรื่องท้องนี่เนาะพี่น้องไายบรรยากาศให้กับผมพี่น้องเบิ่ง่่ซั่นอ่าถ่ายอยู่เนาะบ่ิเข้าไปนี่เพิ่นสิูบ่นี่ เยังไม่เูยไปถายบงกว่าบ่ึงก่อนได้เ้อตามได้เอนบ่ไจีเ้อเออเออบ่ันกี่น้ำเอโดยโดยอสบายดีนะเอ่เด้เนาะสบายดีสบายดีเป็นจชงไดบัดนี่วยเออสบายดีสบายดีอืมคือสบายเทศนอนมาเนี่อืมยสบายเนาะชาวบ้านก็มามาเนาะเป็นจชงไดลานเยเนี่นอนอยู่อยู่นไ อยู่น้ำยานอนอยู่อู่อยู่บอดี้ดืแล้วไหายตอนขึ้นเลยหมักหาตอนไม่ไปนอนยังดดเนี่ก็มาแต่หล่นแลเนาะเป็นเังไรไปกินยังมาบอกกินเน้าพิไปแล้วนี่มันห่อนดิอะมดานจ๊บอะมดานมซเมอกินน้ำอะมดานคือคือข้อเานี่ยนะมนต้อต้องนลายน้เวจเนย นอนอะไตุ่มมนขึ้นนี่ไปห้องมองบอะนอนห้องมองไปนอนขึ้นเดียวเอ่อไปมาไปมาไปไปเเชื่อเกิดขึ้นเไปเป็นเขป็นเหง่อนอนเยเบียร์เจ้าที well. no. ่องน้ ังมีใส่สลมกับซักยายแยำแบบไข่ขึ้นเขาก็มาซักให้เปนตวต่อที่ใส่สลมอีกนอมมันีให้ั่ตาไข่ตาอันนี้มันไข่ไข่ในดได้นี่มันบ่เป็นังไดตั้แต่กลับมคืนยังงนักเลยร้าย้าแมเหมือนเจเอไปถึมาขาดล้ขาตัวเตอมากจิตจตัวเจ้ามันเด้ตัวเ้ากับซักซักตัเ้านีจัะ น้องผมพี่น้องเลยกมนี่ก็มาฮหรือว่ามาถาหมู่ไปงานถ้าว่นเสไปงานเนาะก็ถือโอกาสมาเยี่ยมยทางไทยได้แหละนอนอยู่ห้องหมเมืองเป็นบ้างห้อมกุ้งลุบห่อพีนบ้งคือว่นเสาร์ลุ่มใช่บ้นไหนบ่ไง้ี่งน้ มีปกบ่ม่ได้มีปาเจ็ดแค่แน่แน่แล้ว่ไมียู่เลยมีปาโอ้เพิ่นึ่งเดียวสิอาไปกินข้าวกินบ่ข้าวไปอยางข้าวแน่นอนางเน็นเลี้อย่างเกนามหุงตามหมุงตชิมเมอบตาพี่น้องหน้ำหนานขอบานประมาณดือนวันบกไปชาวบ้านเนาะไปกินข้าวเทียงมบได้บั่นก็ได เอาแล้วเนาะล้าวกันยัง no. ก oh ินได้อย่ไหมข้าวมันยังกินได้ไงไก่กับปลาขาวเม่อไหรกินแต่นี่มันเสียบเห็เนาะหายากกินกันได้เออข้าวมิน้นึ่งสี่ข้าวมันจะห่อนเมื่อไหร่นี่สามสี่เดือนจะค่อยกินประมาณนั้นบะไม่เอาสามีชอบไบใบเนาะชอบไบใเดี๋ยวออกไปกินทอะก่อน โอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องโดยโดยโดยแล้วแม่ไปกินข้าวแล้วโบกินบ่างหรอกินแล้วเนี่ยน้าเอโดยโดยยาขี้ดินต้นอ่านั่นแหลยน้องพ่อพี่น้อง่ากินนี่ยโมเมนต์กินหมักเน่าเนาะมันก็ได้แบบอ่าแบบนึ่งน้องพ่อพี่น้องแต่กะแซ่บเยอ่หรอกมันเซบดุแล้วอย่างเงี้ยไงใหญ่ยนบด้านนั่นสิกีนกับไหนพี่น้องเอ้ยเนาะ nhà ừ. ừ. nhân vợ ta nè thì kỳ cái này nó hồi nó mới ta nè thì kỳ một thì, thì... À, nhọn ô <laughs> ừ, má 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 nó má má nó còn phi nào người ừ. ừ. rồi rồi nó má ao ao sạt nó bao biện ao sạt phu không mừng nữa bố đi kỳ khoảng hai trăm đôi mà nè <laughs> bừng đâu bà ham đâu? Phụ xã nào, dền dền nào nó? Thôi đi hôm giềng giềng lỡ đi phi người không có ngọc khao đâu để... ừ, một khao nó đọc Bắp nó ở nó Ừm thế phi Bên nó Nó không bỏ khắp vào đâu Không Ngoài là dài ha, Dài thế nó Khó thiêng, phi ไม่ถนายน้ฉันได้สังนต่อครับไถนายเดี๋ยวพ่อจังโอ้ยไถให้แต่ก็เอาบางทีเด้อโอ้ไถไว้หาเขาให้แหละแบบไม่เล่นก็ถ่ายอีกโอ้จะ่ีไถนาเป็นบ่โอ้ยโอ้ยได้มาเสียนหมู่อ้านเนาะมาเสียนเพิ่นมีเวี้ยพี่น้องเลยเพิ่นว่าเอามือเพื่อนเพิ่นมกระไดเดี๋ยวถ่ายเพิ่นอยู่เพื่อนพี่น้องเลยเพื่อนมาตานี่แหละเขาชาวไปไว่เนาะจะมีเพิ่นมกระไดเนาะพราพี่น้องไข่ คือเคียงไข่เพิ่นก็ได้เนาะเอาเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเนาะพ่อพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะสบายดีกข้านํากันออลุมพี่เนาะกันสิลองก็สิลองตัวนี้ก่อนด้พี่น้องเอ้ยตามาคุมบ่ใส่มะนาวว่าซั่นเนาะสิใส่มะตะหูแทนบ่มักสิหูดเนาะูอยู่มาูชมอยู่มาูดบ่คือมกูดมัแแล้วตมกูดอือาาอยู่อืมู คันว่าคันว่าบ่แซ่บเดี๋ยวสิบริกินเด้อพี่น้องเม้หมดนะออ้าบรทธน้นแ่เสรแล้วก่อนเสร็บ่แซ่บงย่องไว้ก่อนพีน้องะไม่น่าเข็มนเน่เนาะเ้มเฮง่าซั่นมาพี่น้องเด้อเนาะ่อกับแม่เนาะแต่แม่แล้วกัอ่นนั่นแล้วิดแล้วเหรอ มันมาเยี่ยม่ค่อยมันยังมาทันได้กาเปทางนั่งทางนี้ยังมาทันได้เนาะนอนกี่บ่อขาเที่ยงเลยไปนองเล่คือไม่เป้าหมายไปเล่นแม่บ่ตั้งใจไปเสร็จไปเล่นแม่พี่เลยอจะมาพังเบิ้งเดดนอนเนาะไปพ่อมเด่นเน หวแล้วทสามมื à? À ò, <S S ้อทำะไบง่ายอยู่อขต้าบ้างโนะเดี๋ยวาทีปอยคลิปที่แบบสองคลิปได้พี่น้องมีแต่คิปอนาครอบครัของอึ้งนเนาะังไก็เขาอใบเบิ้งเนเดอเนนะพี่น้องติตใมเขาชเบิ้งเนเดอเนาะอึ้งมันยุ่งอะไร มากันได้เงี่ยมูอานนี้เนาะพอจุด10ง่ายงงไหวดีเนาะไหวเงี่ยเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งพี่น้องเลยป้าปนกันไปเนาะเหมือนว่าทำบุญคือทำบาปแล้วเวรไม่ได้ขาดเนาะมันก็เอามาปล่อยอยู่หน้าเป็นอยากได้อยากให้ทั้งนี้มีแง่้ยเป็นป่ะปล่อยอยู่ที่บ้านหา้องมีแม ng like? ีเงี right yeah. ้ยเนาะรับแล้วหาบางอย่างกันโคเนาะ ขอางพาแป๊บนึ่งตำมะคุงชาวบ้านกะครัมเนาะโอ่บิกหมกรันี่ยองมากไงของมากกี่เดียวมากวะมากเลหมักแน่นอนยังไงบัดดเราอีกจังเดนเราจะติ้วเราถึบมาใช้อินได้ไหมครับที่ินกกครัมเหมือนกันปะบกครัมป็นไง In tập học nặng nề nặng nề nặng nề nặng lên mà nề để nề nặng nề nặng nề nó luôn bướng, <laughs> Nào Nào à. mấy... mình nha, kần, phải thắt mấy mấy là mà không? <laughs> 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 <Nào cười> mày mười lăm nạc a bước mười lăm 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 bước mười ăn, bước mười lăm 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 อปลาแมนผงี่รกนะใบสิบใบุ้นพี่้องทังไปหาทังน้องเตี้ยน้วมันองแต่ว่าเรียงเขาแบว่ารวนแน่นะพี่รองเลยก็เลยเมืงอนน้องเตี้ยเราเีนเวียกันท่นหันมาแม่แม่เนลี่เวียกันท่นหันก็ได้แบบว่าเป็นมือเฮือนไปที่งแหะมาถ่ายเพือนมาตะแนะ Ba cái hai mươi nhiều quá nha. như này xuống tòa hôm con con đêm bắt nó nóng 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 như thế, này, thế, này, thế. Mà เป็นยังไงเป็นไงนี่เขาเป็นน้ำจิ้มก้าวเดี๋ยวพ่อจี๋เฮาเขาต้องกินรถน้ำแกงมบบใบนี้เนาะแบาใคาอยู่พี่นรองเนาะน้องพี่น้องอยากกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเลยคือสีประมาณนี้เด้อเนาะตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยมีแต่ว่านั่ง่าทางบมาเสียนผลมาแล้วกัสิพากันไปเวียกต่อน้องพ่อพี่น้องเลยตอนนี้ก็ยัง่าเพิ่นมาอยู่ จังได้จังไหนกะคือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องผิดพลาดประกันได้เนาะทางบัจจิตเองกะกะขอโทษขอัยน้ำพ่อเม่พี่น้องน้ำได้หลายเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยกะสำหรับคลิปนี้น้องพ่อพี่น้องทางบัจจิตเองก็ขอให้ทางพ่อเม่พี่น้องเบัจ์ุกุลุกุอยู่ดีมีเฮงจะคลิปหน้าพอกันน้องพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบัจจิตเองขอคำว่าสบายดีสบายดีน้องพ่อพี่น้องเลยโอเคเด้อ